สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงค่ายรถ GPX นะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จกับการขายรถ automatic รุ่นแรกของค่ายนะครับ รุ่น GPX drone 150 นะครับ คือการตอบรับของคนไทยนะฮะ ยอดขายของ GPX ปีล่าสุดอาจจะทำได้ถึง 40,000 คันนะครับ ซึ่งก็มีข่าวดีนะฮะ ที่ GPX กำลังจะมีแผนนะฮะพัฒนาทำรถบิ๊กสกูตเตอร์ลงขายในประเทศไทยด้วยนะครับ อันนี้นะฮะเราต้องรอลุ้นนะครับ รูปที่ผมเอามาลงตัวนี้เป็นรถยี่ห้อ SYM นะฮะ พิกัด 400 cc นะครับ ตัวนี้ลงขายอยู่ในประเทศไต้หวันนะครับ ก็แอบลุ้นนะครับว่าถ้า GPX จะลงมาเล่นในคลาส 300 นะครับ จะเอาตัวพิกัด 400 ตัวนี้ลงมาเล่นด้วยหรือเปล่านะฮะ ดูจากรูปร่างรูปทรงแล้ว หล่อไม่ธรรมดาเลยนะครับ แถมมาพร้อมกับระบบดิสเบรกหน้าคู่ด้วยนะครับ เป็นระบบ ABS ด้วยนะฮะ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกแล้วก็มี ABS เหมือนกันนะฮะ มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีด้านหลังมีมาให้เหมือนกันนะฮะ แต่เสียดายนะครับที่ชิวด้านหน้าไม่ได้เป็นชิวไฟฟ้านะฮะ แต่ก็สามารถปรับได้นะครับ ที่ผมมองนะครับ ผมมองถึงเรื่องท่านั่งนะฮะ ในการเป็นสายเดินทางนะฮะ คือดูแล้วรถท่าทางจะนั่งสบายมากนะฮะ ขาเหยียดได้สุดนะฮะ แล้วก็ระบบไฟของรถนี่ก็จะเป็นระบบ LED รอบคันนะฮะ ซึ่งด้านหน้าในโคมก็จะมี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับนะฮะ ก็ขอให้มันเป็นตัวนี้ทีเถอะนะฮะ ผมนี่หยอดกระปุกรอเลยถ้ามาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าราคานะฮะ ราคาอยู่ในเรทประมาณ 150,000นะฮะ ถ้าทำได้นะครับ ผมมั่นใจเลยว่าตัวนี้ก็จะขายดีเป็นอันดับ 3 นะฮะ น่าจะเป็นอันดับ 3 ได้ไม่ยากนะครับนะฮะ เพราะตอนนี้คลาส 300 cc ถ้าผมนับรวม Suzuki Burgman 400 เข้าไปด้วยแล้วก็น่าจะลงเล่นอยู่นะฮะในอันดับที่ 3 นะฮะ อันดับ 1 อันดับ 2 ก็คงจะต้องเป็น Forza กับ X-Max นะครับ แต่ถ้าตัวนี้มาแล้วทำราคาได้อย่างที่ผมฝันไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะฮะ ถ้าอยู่ในเรทประมาณ 150,000แล้วได้เครื่องยนต์บล็อก 400 cc อย่างเงี้ย ผมว่าขายได้ไม่ยากเลยนะฮะ เผลอๆอาจจะขึ้นมาป่วนที่ 1 ที่ 2 ก็เป็นไปได้นะฮะ เนี่ยที่ผมมองเนี่ยผมชอบเรื่องท่านั่งมากๆเลยนะฮะ มันได้อารมณ์เหมือน Forza Gen 1 นะฮะที่แบบขาเหยียดได้สุดนะฮะระยะขาเหยียดได้สุดท่านั่งสบายมากๆเลย นะฮะก็อาจจะโดนใจสายเดินทางนะฮะหลายๆคนและก็โดนใจผมเองมากๆเลยนะฮะยังไงก็ตามก็เราก็ มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า GPX จะเอาตัวนี้เข้ามาหรือว่าจะเป็นการพัฒนารุ่นใหม่ทั้งหมดเลยในประเทศไทยนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ แต่มาตัวไหนก็ได้นะฮะจะเก็บตังค์รอซื้อนะฮะเนื่องจาก GPX เขาทำราคาดีอยู่แล้วผมว่านะฮะช่วยอุดหนุนคนไทยด้วยนะฮะเป็นแบรนด์คนไทย ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวอัปเดตใหม่ๆผมจะนำมาลงในช่องนะครับโอเคขอบคุณครับ